สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopis วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำดอกอัญชันดื่มนะคะ ดอกอัญชันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายหลายอย่างนะคะ ช่วยบำรุงสายตา และในตัวน้ำมะนาวก็ยังช่วยบรรเทาในการปวดศีรษะ แก้วินเวียนนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ เราจะมาลองทำน้ำอัญชันมะนาวทานผสมน้ำผึ้งนะคะ เพื่อนคะเราจะต้มดอกอัญชันนะคะ หลังจากน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาที แล้วเราจะมากรองนะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไฟก่อนเลยค่ะ น้ำอัญชันนะคะ ในขณะที่เราต้มเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะเพื่อนนะคะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เพื่อนเห็นใช่ไหมคะ แต่พอเราไปเติมน้ำมะนาวนะคะ จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเพื่อนจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยไปกรองนะเพื่อนคะ เพื่อนคะ เราต้มเขาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จะเห็นว่าดอกของอัญชันเนี่ยนะคะ สีของเขาเนี่ยจะจางลงมาแล้วนะคะ น้ำเขาจะสีเข้มขึ้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ ปล่อยให้เย็น เพื่อนคะ เราได้ไปกรองน้ำอัญชันที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าออกมาเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเติมน้ำผึ้งนะคะ เติมน้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้ช้อนหนึ่งช้อนกาแฟนะคะเพื่อนนะคะ ถ้าเราทำขายเราก็ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้น้ำเชื่อม แต่นี่เราทำทานเองนะคะ เพื่อสุขภาพคนนะเพื่อน เพื่อนเห็นไหมคะ สีน้ำเงินนะคะ ถ้าเราจะเติมมะนาวในในแก้วนี้จะเห็นไม่ชัดนะคะ เราจะเอาน้ำอัญชันเนี่ยใส่ในแก้วที่เราเตรียมเป็นแก้วน้ำแข็งนะคะ พอเราเติมน้ำมะนาวเพื่อนคะ มาดูปฏิกิริยาว่ามันจะเป็นสีม่วงไหม เพื่อนดูนะคะ พอเติมน้ำมะนาวไปก็เริ่มเป็นสีม่วงเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาคนนะคะเพื่อน เป็นสีม่วงไหมคะ สีสันสวยงาม เพื่อนๆ น้ำอัญชัน มะนาว น้ำผึ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมดื่มแล้วนะคะ รสชาตินะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เพราะในตัวน้ำอัญชันไม่มีรสชาติอะไร จะจืดๆ แต่เราปรุงแต่งด้วยน้ำมะนาวและน้ำผึ้งนะคะ ทานแล้วจะสดชื่นดี เพื่อนๆลองทำทานนะคะ เพื่อนคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์ พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูน้ำสุขภาพของเราอีกมากมาย หลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ